ประชาชนจะต้องไม่เป็นหนี้เพื่อรักษาพยาบาลหรือล้มละลายเพราะความเจ็บป่วย หน้าที่ของรัฐบาลจะต้องดูแลทุกคนอย่างเสมอภาค ประชาชนทุกคนต้องสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นจากเดิมคิดเป็นร้อยละสี่ หรือได้รับงบประมาณรายจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเศษ เพื่อรองรับภารกิจในการเสริมสร้างพัฒนาให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดีทั้งกายและใจ สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานสากล ตามแนวทางการดำเนินงานของนโยบายสำคัญของรัฐบาล ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเผชิญปัญหาโครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลงเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงวัยโครงสร้างประชากรที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ส่งผลให้มีจำนวนผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เพิ่มมากขึ้น การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมีแนวโน้มที่ถดถอย ประชาชนยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายบางส่วนทางการแพทย์ ภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้นำมาสู่ปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากจะต้องแบกรับภาระเรื่องค่าใช้จ่ายทางตรงแล้ว ยังต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ส่วนใหญ่สถานพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์กระจุกตัวอยู่ในเขตเมือง ความห่างไกลนี้หมายถึงค่าใช้จ่ายแฝงที่ตามมาค่ะ เจ็บป่วยทีก็ต้องลางานไปหาหมอ นั่นเท่ากับต้องสูญเสียรายได้ไปหนึ่งวัน ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช มุ่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ ดำรงชีวิตประจำวันได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยระบบการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุ และบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง หรือ long term care เพราะผู้สูงอายุค่ะไม่ต้องการเพียงแค่การดูแลเรื่องความเจ็บป่วยให้หายไปเท่านั้นค่ะ แต่ต้องการที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความมั่นคงปลอดภัย และมีส่วนร่วมในสังคม จึงมีการขับเคลื่อนเรื่องสถานชีวาภิบาลในระดับอำเภอ ซึ่งจะทำงานด้านการดูแลผู้สูงอายุ และบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง ผู้ป่วยติดเตียงตลอดจนบริการดูแลประคับประคองผู้ป่วยระยะสุดท้าย สำหรับผู้ป่วย Long Term Care ที่ได้รับการดูแลในสถานชีวาภิบาล จะได้รับค่าบริการรายหัวเพิ่มขึ้นจากเดิม หกพัน บาทค่ะ เป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทต่อคนต่อปี นโยบาย สามสิบ บาท รักษาทุกโรค สู่ สามสิบ บาท รักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว จะเป็นการขยายสิทธิประโยชน์ ระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า นโยบาย สามสิบ บาท ไม่ใช่การสงเคราะห์ แต่เป็นสิทธิพื้นฐานและการสร้างความเป็นธรรมในการเข้าถึงบริการสุขภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมให้แก่พี่น้องประชาชน ปัจจุบัน สามสิบ บาท อัปเกรดใหม่ค่ะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ที่ขึ้นทะเบียนกับสปสช.
และที่สำคัญค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะกับโรงพยาบาลรัฐแต่ยังรวมถึงเอกชนร้านขายยาคลินิกเวชกรรมคลินิกเทคนิคการแพทย์คลินิกทันตกรรมและที่สำคัญไม่จำกัดจำนวนครั้งนอกจากจะครอบคลุมพื้นที่บริการแล้วยังครอบคลุมค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของกลุ่มเปราะบางอย่างเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการทั้งค่ารักษาพยาบาลและค่ายาค่ะท่านประธานนอกจากนี้ค่ะยังเป็นการบูรณาการเชื่อมโยงระบบข้อมูลด้านสุขภาพประวัติการรักษาข้อมูลการบริการและข้อมูลการเบิกจ่ายผ่านระบบศูนย์กลางข้อมูลอย่างรวดเร็ว ลดความแออัดของโรงพยาบาลลดการรอคอยนานๆของพี่น้องประชาชนและอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าสิทธิบัตรทองของพี่น้องประชาชนจะอยู่ที่ไหนสามารถปรึกษารับยาได้ตามอาการได้ที่ร้านยาที่เข้าร่วมโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียเงินไม่เสียหน้าฟรีค่ารักษาพยาบาลดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะท่านประธาน นอกจากนี้ค่ะท่านประธานการเข้าถึงการรักษาพยาบาลยังจะสะดวกรวดเร็วขึ้นไปอีกค่ะด้วยการใช้เทคโนโลยีและการแพทย์ทางไกลที่เรียกว่า telemedicine เพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้แพทย์สามารถให้คำปรึกษาและการรักษาผ่านอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ขาดแคลนแพทย์และรวมไปถึงการสนับสนุนการพัฒนาและการเข้าถึงเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัยในทุกพื้นที่ เป็นการทำงานร่วมกับ Health Rider และไปรษณีย์ค่ะจัดส่งยาถึงหน้าประตูบ้านไม่ต้องลำบากเดินทางไกลเข้าตัวเมืองอีกต่อไปค่ะแค่พี่น้องประชาชนเปิดโทรศัพท์อยู่บ้านหรือไปที่หน่วยบริการ telemedicine ใกล้บ้านค่ะพบหมอพร้อมรับยาจัดส่งยาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบบริการสาธารณสุขของไทยนับได้ว่าพัฒนาก้าวหน้าไปในทุกมิติและพบว่านโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่เป็นนโยบายที่ประชาชนมีความพึงพอใจมากที่สุด ซึ่งแน่นอนค่ะรัฐบาลก็จะมุ่งมั่นพัฒนาต่อยอดความสำเร็จนี้ต่อไปเพื่อนำเสนอนโยบายที่ดีตอบโจทย์ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้น ปัญหาภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของกลุ่มเปราะบางจะมีนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่มาช่วยเสริมให้ครอบคลุมประชาชนจะต้องไม่เป็นหนี้เพื่อรักษาพยาบาลหรือล้มละลายเพราะความเจ็บป่วยเพราะประชาชนทุกคนต้องสามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึงหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องดูแลทุกคนอย่างเสมอภาค เพราะดิฉันเชื่อว่าประชาชนที่แข็งแรงคือรากฐานของรัฐที่แข็งแกร่งค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ